ดู รำคาญ ขอน้องกุ๊กกิ๊ก มาเป็นลูกสาวบ้านผม ได้ไหมครับ ผมจะบอกเลยว่าธีมชุดทุกคนเป๊ะมาก สีขาวแต่มีหนึ่งคนเหี้ย
ได้ข่าวว่าแอบร้องไห้นะตาแดงหรือว่าเมา
บอกประตูเปิดเถอะ พวกพ่อเมื่อยลูก
What's the point of living if we're scared to lose each other? What's the point of living without you? Tell me now and I'll stop fighting. Tell me now and I'll stop breathing. I don't want to be here without you. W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 ithout you.
ขอเพื่อนเจ้าบ่าววิดพื้นหน่อย พื้นโชว์หน่อย
น้ำ ทำให้เดี๋ยวเหงื่อเขาออก
นับหนึ่ง
เพลงบอกรักกุ๊กกิ๊กดังๆรักษาภาษา
วายดี บนท้องฟ้ามีดวงดาว ที่เมืองลาวมีข้าวเหนียว บนกระทะมีไข่เจียว ใจดวงเดียวมีแต่เธอ
บอกประตูเปิดเถอะ พวกพ่อเมื่อยลูก ขอเอ่ยปาก ขอน้องกุ๊กกิ๊ก มาเป็นลูกสาวบ้านผม ได้ไหมครับ
ครับผม
ได้ค่ะ
สั้นมาก
If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you. I hate to admit it, I'm out of ideas, I don't know what to do. Most of the times I think I'll make it through, but all that it takes is one image of you and it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows. It hurts just a little when I'm with my friends and we drink till we're done. Yeah. So I can't remember how it would feel to wake up in that bed right beside you. All of the memories I try to erase just comes back when I'm sober and I see that face and it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows because it shivers. It's cold in the dark without you in my arms. Yeah, it shivers, it hurts. If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you. And I hate to admit it, I'm out of ideas, I don't know if I'll cope without you. Yeah, it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows 'cause it shivers. It's cold in the dark without you in my arms. Yeah, Shivers it hurts. Shivers it hurts.
ไงบ้างฮะเจ้าบ่าว
โอ้โห เอาเป็นว่ายังไม่ทันได้เปิดคลิปอะไรกันเลยดีกว่า เดี๋ยวฝากให้เจอจ้าแล้วกัน
เอางี้ขอเป็นตัวแทนเจิดจ้าแล้วกันนะครับ ให้เมยลินพูดเลย
ไม่ ธีมชุดทุกคนเป๊ะมาก สีขาวแต่มีหนึ่งคน
เอ้ากูเหรอ
จ้า
ไม่มีใครนอกจากพี่อะ
ไม่อ่านไลน์กลุ่มด้วย
ไม่อะไรกลุ่มอยู่คนเดียว
ไม่ดูในการ์ดแล้วแล้วกูก็ลองไล่สีแล้วไปเปิดดูตู้เสื้อผ้าแล้วสีนี้ใกล้เคียงสุดกูเลยมั่นใจว่าต้องมีสีนี้เหมือนกูแน่
แล้วปรากฏว่า
มีกูคนเดียว
แขนกูดีขึ้นแล้ว
เหรอ
เริ่มได้แล้ว
เพื่ออะไรวะ
คืออะไรของมึงวะ
แขนมันล็อกอายุด้วยอายุ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ61
กู84กูยังแข็งแรงเลยเนี่ย มึงก็ไอ้น้องไอ้น้องเอ้ย
มึงก็ไม่เคยยอม
เฮ้ย
ไอ้ตู้
นี่ตู้ไงนี่ไอ้เหี้ย
ครับแต่ก่อนเรียกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรถเดี๋ยวก็เป็นไอ้เหี้ยตู้
เป็นคนจีนนะเฮีย
ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ
พอดีคุณหมอเขามาแล้วทีนี้เขาเล็งเห็นว่าเอ๊ะพ่อเจ้าบ่าวเนี่ย รองเท้าแบบว่ามันไม่เข้ากับชุดสูทเปลี่ยนได้ไหม อ๋อ พี่หลงพูด
You're in my headphones, baby, in my headphones, baby, in my headphones, singing to me. You're in my headphones, baby, in my headphones, baby, in my headphones, making me bleed.
You're in my You're in my You're in my
ผมผิดตรงไหนนะ
ให้เกียรติงานด้วย
คุณน่าจะถามตัวเองนะ เดี๋ยวถ้าพี่ถั่วแระขึ้นต้องทำแบบนี้ด้วยนะ โอ้ทำไมด้วย ใส่สูททำอะไรเก่ง โตเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่า รักงานรักการมีหน้าที่การงานที่ดีสร้างครอบครัวโดยที่ไม่ต้องถึงพ่อแม่เลย มันปลาบปลื้มแทนลูกนะอะไรก็แล้วแต่พ่อแม่เลยนะลูก แม่ก็เลยที่จะตามพ่อแล้ว ดูตัวอย่างพ่อกับแม่นะลูก เห็นไหมรักกันนาน รักกันนานแค่ไหน
พอยัง
คือแบบปลาบปลื้มจริงนะ ลูกอนงก็แต่งงาน
มันไม่มีอะไรก็สรุปเลย
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างผัวจะได้ดีมันต้องอยู่ที่เมีย เข้าใจไหมครับ นี่พ่อ พอลูกโตไวเนี่ยเด็กๆมันโตกันไวเราก็เริ่มแก่ลงไป
อันนี้ออกไร้สาระแล้ว ดูประธาน
ก็กราบสวัสดีทุกท่านครับ ชีวิตครอบครัวมันเป็นชีวิตที่ ต้องเดินหน้าต่อไป
ท่านประธานเข้าบ้านยังครับ
ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับ ไม่มีใครรักเราเหมือนคนที่เรารัก วันนี้ ผมได้เห็นคนสองคน รักกัน และก็อาจจะรักกันยาวนาน ก็ขอให้คู่บ่าวสาว มีความ รักที่ดีต่อกัน มีบ้างที่กระท่อนกระแท่นแต่มันก็สามารถผ่านพ้นกับความทุกข์ทุกเรื่องวันวานมันจะหวานอยู่ตลอดถ้าเราทำให้มันหวานขอบคุณครับ
สั้นๆมีความหมาย มีเสียงปรบมือ มีจำเอาไว้
จริงๆผมไม่ต้องสัญญาอะไรเลยครับเพราะว่าเรามีเขาเรียกว่าอะไรเรามีลูกชายที่เป็นคำมั่นสัญญาของเราแล้วก็ผมก็สัญญาว่าผมจะดูแลครอบครัวทั้งครอบครัวของภรรยาคนนี้นะครับแล้วก็ จะทำหน้าที่ daddy นะครับเป็นพ่อที่ดีของเจเดนแล้วก็ จะทำทุกๆอย่างให้ครอบครัวเราแบบสมบูรณ์ที่สุดครับ
ก็จะทำหน้าที่หลังบ้านหรือว่าเป็นแบบนี้ที่น่ารักแบบนี้ขึ้นทุกๆวันไม่รู้ว่ามันดีพอหรือเปล่าแต่จะทำให้ดีขึ้น ทุกวัน
สุดยอด
สั้นๆมีความหมาย มีเสียงปรบมือ มีจำเอาไว้
จริงๆผมไม่ต้องสัญญาอะไรเลยครับเพราะว่าเรามีเขาเรียกว่าอะไรเรามีลูกชายที่เป็นคำมั่นสัญญาของเราแล้วก็ผมก็สัญญาว่าผมจะดูแลครอบครัวทั้งครอบครัวของภรรยาคนนี้นะครับแล้วก็ จะทำหน้าที่ daddy นะครับเป็นพ่อที่ดีของเจเดนแล้วก็ จะทำทุกๆอย่างให้ครอบครัวเราแบบสมบูรณ์ที่สุดครับ
ก็จะทำหน้าที่หลังบ้านหรือว่าเป็นแบบนี้ที่น่ารักแบบนี้ขึ้นทุกๆวันไม่รู้ว่ามันดีพอหรือเปล่าแต่จะทำให้ดีขึ้น ทุกวัน
We may have it all. Up the ladder, down the wall. Different mysteries, full life mixed with tears. We are happy most of the time, and we get along better than fine. Left and right we braid, through the ups and downs we sway. It's easy.
โอเคนะโอเคมากมากมายก่ายกองเลยอะโอเคเลยอะเป็นงานที่ชื่นมื่นนะ
ได้ข่าวว่าแอบร้องไห้นะตาแดงว่าเมา
น้ำตาซึมน้ำตาซึม
Be more than our vows. We are happy most of the time.
การใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันเหมือนง่ายแต่มันยากก็ทำความเข้าใจกัน ถ้าทะเลาะกันก็อย่าให้ข้ามคืน ขอให้รักกันราบรื่น เจริญรุ่งเรือง ยืนยงมั่นคง มั่งคั่งร่ำรวย แอแอแม่จ๋าฮานาก้าจุกรู
Paper kites carrying dynamite. We are in full bloom.
ก็ขอให้น้องชายมีความสุขมากๆครับ กับเจ้าสาวเจ้าบ่าวครับผม
ยินดีด้วย love love ไปกันยาวๆ
ก็เป็นเกียรติด้วยที่ให้เฮงให้ผมมาร้องเพลงในงานแต่งเขานะครับ มีความสุขมากๆครับบ่าวสาว
ดีใจมากรู้สึกว่าhappy มันแบบมันอีกจุดหนึ่งแล้วอะฝากบอกพวกทีมงานแก๊งแบดด้วยว่าอยากสัมภาษณ์อะไรเตรียมกูนิดนึง
สำหรับแฟนผมหรือว่าภรรยาก็ ผมต้องการทำให้เขามีความสุขที่สุดในวันนี้ครับ ให้ครอบครัวเขาประทับใจ แฟนเราก็อยากจะให้แบบมีความสุขที่สุดอะแค่นั้นเลย ผมอยากจะขอบคุณพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวแล้วก็แฟนหรือว่าตอนนี้เป็นภรรยาแล้วแหละขอบคุณทุกคนที่มาในงานครับ ผมดีใจมากๆ เห็นทุกคนได้มาเจอกันเห็นเพื่อน เห็นชาวอินฟู ชาวแบบทีวี แล้วก็พี่ๆในวงการทุกๆ คน สิ่งอื่นเลยคือ วันนี้เรามีตัวเล็กมาอยู่ในวันงานด้วยก็คือเจเดนนะครับ ผมดีใจมากที่เขาอยู่ในวันพิเศษของผมนะครับ ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่มาร่วมงานนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่อยู่ในความทรงจำของผมตลอดไป